นี่ปูเน้นๆเลย
กินคู่นี้ก่อนคู่เล็ก ขอไปเยอะนะคะพี่เลือกก่อนได้เลย
รับสแกนด้วย
ใช่ค่ะ30พี่เลือกก่อนได้เลย ขอปลาพี่แวะก่อนจ้า ตอนนี้จะเป็น40นะคะเยอะหน่อยจ้า
อ๋อ มีแค่ปูกับไก่นะ
มีปูกับไก่ค่ะ
น้ำเต้ากับปลาไม่มาเดี๋ยวสนุก
ไม่มาค่ะ
อ่ะคุณแม่ค้าขายว่าไหนบ้าง
ขายวันศุกร์วันเดียวจ้าตลาดนัดยกกระบาดค่ะ
นี่เนื้อปูเป็นปูอะไรฮะเนี่ย
เป็นเนื้อปูก้อนค่ะก้อนบัวลอยค่ะ
นี่ นี่ปูเน้นๆเลย
ปลาทำสดเลยจ้าแวะก่อนได้เลย พี่เลือกก่อนจ้า30ร้อนเลย